เบธคุณครูสาวเพิ่งเสียสามีชื่อโอเว่นไปจากการยิงตัวตายบนเรือกลางทะเลสาบหน้าบ้านเธอช็อกเพราะสามีไม่เคยมีวี่แววซึมเศร้าและจดหมายลาตายเขียนไว้แปลกมากไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นไม่มีใครตามฉันมาตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วคำว่าตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วกลับฟังดูไม่ใช่การปลอบโยนแต่น่าขนลุกเบธอาศัยอยู่ในบ้านริมทะเลสาบที่โอเว่นสร้างไว้ให้กลางคืนเธอเริ่มได้ยินเสียงได้ยินเพลงจากลำโพงที่ไม่มีคนเปิดประตูที่เปิดเองและเงาของใครบางคนในบ้านเบธพบมือถือของโอเว่นและเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าคล้ายเธอแต่ไม่ใช่มีหลายระปูหลายผู้หญิงในบ้านหลังเดียวกับเธอเธอเริ่มสงสัยว่าโอเว่นอาจนอกใจหรือแอบทำอะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้เธอเจอแผนที่ร่างแบบที่โอเว่นวาดไว้เป็นแปลนบ้านแต่กลับด้านเหมือนบ้านที่เธออยู่แต่เหมือนสลับซ้ายขวาเมื่อเธอตามร่องรอยในแผนที่ไปในป่าเธอเจอบ้านอีกหลังที่สร้างไม่เสร็จและดูเหมือนบ้านของเธอแต่กลับด้านจริงๆที่นั่นเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นเบสสืบต่อจนพบว่าโอเว่นพาผู้หญิงหลายคนมาที่บ้านนี้แล้วฆ่าพวกเธอเธอได้ยินเสียงกรีดร้องราวกับความทรงจำถูกเล่นซ้ำไม่ใช่แค่เสียงเธอเห็นภาพเธอเริ่มถามว่าใครกันแน่ที่อยู่กับฉันมาตลอดเบธเคยประสบอุบัติเหตุรถชนตายมาแล้วแต่ฟื้นกลับมานั้นทำให้บางสิ่งจากอีกด้านตามเธอกลับมาด้วยเป็นสิ่งที่เธอเรียกว่า Nothing หรือความว่างเปล่าสิ่งนี้พยายามจะเอาเธอกลับไปแต่มันเอาไม่ได้เพราะโอเว่นคอยปกป้องเธอด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจขององค์มันด้วยการฆ่าผู้หญิงคนอื่นที่หน้าคล้ายเบธ Nothing พยายามล่อลวงเบธให้ฆ่าตัวตายเธอกลับมาที่เรือจุดเดียวกับที่โอเว่นจบชีวิตเธอเห็นภาพสะท้อนของเขาเขาพูดว่ากลับมาอยู่กับฉันสิแต่เบธสู้กับมันเธอตะโกนว่านี่ไม่ใช่เขาและตัดสินใจไม่จบชีวิตตามมันไปรุ่งเช้าเบธนั่งอยู่คนเดียวบนเรือเพื่อนมาช่วยไว้ทันเธอมองไปที่จุดที่นอตทิงเคยอยู่เพื่อนถามว่าเห็นอะไรไหมเธอตอบเบาๆไม่มีอะไรเลย